สวัสดีค่ะนิกกี้นะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็อยู่ที่งาน Maxim นะคะ ก็ดีใจมากเลย เพราะว่าปีนี้ปีแรกที่ได้มาอยู่ในงานนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าสวยทุกคนเลยนะคะ เพราะว่ามีพริตตี้รุ่นน้องเนี่ยมาประกวดเยอะมากนะคะแล้วรู้จักแทบทุกคนแล้วก็จะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยคือ ก่อนหน้านี้ก่อนจะประกวดก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็สวยอยู่แล้วนะคะ ก็พอมาอยู่รวมกันปุ๊บพี่กี้เป็นกรรมการนะกี้ว่าคืนนี้มีหนักใจแน่นอนเพราะว่าสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้นิกกี้อยู่ที่บูธU88 W88 นะคะ เป็นเว็บไซต์นะคะ ซึ่งนี่ดูที่ขอบนี่บูธนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้มาวันนี้นะคะ ก็ไปเจอกันที่มอเตอร์โชว์ได้นะคะ อยู่บูธไพโอเนียนะคะ กี้จะไปเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันที่ 4 นะคะ เมษายนกี้จะมีรางรถนะคะ ที่มอเตอร์โชว์ด้วย เป็นงาน VIP นะคะไทยแลนด์นะคะ ไปเจอกันได้ ที่สำคัญนะคะวันที่ 29 นะคะ ก็จะเป็นงานนะคะรถแข่งนะคะแถว สถาบันธนบุรีนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนิกกี้ก็มาพร้อมกับแฟนคลับนะคะ หลายคนนะคะที่วันนี้ว่างแล้วก็เราก็หาบัตรได้นะคะหนึ่งในนั้นก็เป็นนี่ช่วงๆนี่คู่หูดูแลดีมากน่ารักที่สุดนะคะ แล้วก็พวกเรา หันมาหน่อย ปังปัง พ่อหมี พ่อหมี นี่อะคนนั้นคนนั้น
ผู้ชายแม็กซิม
คนนั้นคนนั้นคนนั้นผู้ชาย
ผู้ชายแม็กซิม
มานี่หน่อยสิ คือด้วยความที่นะคะ เกิดมาแล้วก็มีความคับแค้นใจมากนะคะ ว่าจะประกวดแม็กซิมนะคะ แต่ว่าด้วย นมจูนะคะไม่ผ่านเขาก็เลยได้แต่ใส่เสื้อนะคะ คิดว่าจะโหวตให้ไหมคะ หมายเลข1001
อืม
อาหาเสียงดิสมมติเป็นแม็กซิม ถ้าให้เขาเลือกเราจะพูดว่าอะไร เร็ว
อ่า
เร็วๆนี้เร็วๆแฟนคลับเร็วๆเอางี้เพื่อนๆ
<laughs>
วันนี้นะคะ จะให้เต้น B-boy ให้ดู แฟนคลับกี้คนนี้นะคะ
โอ้ย
ชื่อโคนันเต้น
เฮ้ยไม่ได้พี่วันนี้
B-boy เก่งมากนะคะ ไม่ได้เราจะให้เต้น B-boy ให้ดูนะคะ ว่าเต้นเก่งแค่ไหนอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะพวกเราแล้ว มา
เฮ้ย
เต้นเร็ว
เฮ้ยไม่ได้วันนี้
เร็ว
ดูชุดดิ
เต้นเร็วอ่ะดูนะคะ
บีบอยหญิงลี
ทุกคนคอยดูนะคะ
เฮ้ย
ปรบมือด้วยค่ะ
มันปั่นไม่ได้พี่มัน
ได้
เฮ้ยปั่นไม่
เท่าที่ได้เท่าที่ได้ อ่ะเร็ว คนเขารอดูโซเชียลอยู่ นานๆทีเราจะเห็นนะคะ อุรังอุตังเต้นนะคะ พูดเล่นแฟนคลับกี้เองนะคะ จะโชว์สเต็ง หนึ่ง
มันแคบ
ฮะ
มันแคบ
โอ้โห ขาสั้นแค่นี้จะเอากว้างแค่ไหนอีกเอว
โอ้โห
หนึ่งสองสาม ตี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 โอ้โหนี่นี่ นี่นี่โอ้ เก่งมากเลย ไม่มีใครดูเลยดูเดียว วันนี้โคนันโดนแกล้งเยอะมากนะคะ จับใส่เสื้อแม็กซิมแล้วก็เต้น B-boy ด้วย ถ้าอยากเห็นโคนันรั่วนะคะ ไปเจอพวกเราได้ที่มอเตอร์โชว์นะคะ เราจะไปดูโคโยตี้เต้นกันที่ลานเบียร์ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย